สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาสักการะหลวงพ่อทันใจและพระพิฆเนศปางชนะมาร ที่ปราสาทนครหลวงกันนะคะ อันนี้เนาะจะเป็นทางขึ้นนะคะ ขึ้นไปไหว้สักการะพระพิฆเนศข้างบนนะคะ แต่ว่าให้จุดธูปอยู่ที่ข้างล่างเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านเนาะ เพราะว่าข้างบนก็เป็นโบราณสถานนะคะ ไหนๆก็มาถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องสุ่มกล่องสุ่มพระพิฆเนศกันสักหน่อยนะ จะพลาดได้ยังไงกันนะคะ แล้วก็สามารถนะคะเจิมมือข้างบนได้ด้วยนะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็ หยอดตู้นะคะทำบุญตามความศรัทธากันได้เลยนะอยู่ข้างก็จะมีกล่องสุ่มตรงนี้นี่ อันนี้จะเป็นการเจิมมือของหมอตั๊กแตนเอง นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นองค์ พระพิฆเนศนะคะ ปางชนะมารมีอายุเก่าแก่กว่า 300 ปีนะคะ ข้างหน้าก็จะมีกล่องสุ่มวางไว้เหมือนกัน แล้วเข้ามาข้างในนะคะสักการะหลวงพ่อสมหวัง ในโบสถ์กันนะคะ และข้างในเนี่ยภายในโดยรอบเนี่ยก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณนะคะ อยู่ทุกทิศนะคะ และจุดสำคัญของที่นี่ก็คือพระพุทธบาทสี่รอย นะ หลวงพ่อสมหวังท่านก็จะประดิษฐานอยู่ข้างในด้วยนะคะ อย่างไรเนี่ยก็บอกได้เลยว่าข้างในนี่บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบนะคะ ก็จะมี ประชาชนนะคะที่ศรัทธาขึ้นมาขอพรนะกับองค์พระพิฆเนศนะคะ และองค์หลวงพ่อสมหวังที่เชื่อกันว่า ขออะไรก็สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาและพร้อมกับสักการะพระพุทธบาทสี่รอยเป็นสิริมงคลเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ก็บอกได้เลยว่าโชคดีที่หมอตั๊กแตนขึ้นไปแล้วได้สวดมนต์ถวายท่านด้วยนะคะ และอีกจุดสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือหลวงพ่อทันใจนะคะ ต้องลงมาข้างล่าง หลังจากที่สักการะ หลวงพ่อสมหวังข้างบนโบสถ์กันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมลงมาสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจที่ทำให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะคะ ท่านก็จะอยู่ข้างหลังเนาะ เดินมาก็ค่อนข้างที่จะอากาศร้อนนะคะ ดังนั้นแล้วก็อย่าลืมเตรียมหมวก เตรียมน้ำ เตรียมยาดม นะคะ พกร่มกันมาด้วย นะ ก็จะมี องค์พระนะคะ อยู่รอบๆโบสถ์เล็กๆ วิหารน้อยๆ ข้างๆ อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็จะต้องผ่าน2องค์นี้ก่อน นะ แล้วเดี๋ยวนะคะ ลงมาข้างล่างเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปสักการะ โบสถ์ข้างในนะคะ วัดนครหลวงนะ ก็จะมีหลวงพ่อ ชัยมงคล หลวงพ่อแก้ว และหลวงพ่อทองนะคะ และเดินมาอีกจุดหนึ่งก็อีกสำคัญอีกเรื่องก็คือศิลาจันลอยนะคะ จะขอพรเรื่องการงาน การค้าขาย และสุขภาพนั่นเอง ภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณ8ทิศด้วยเช่นกัน นะคะ อย่าลืมมาชมความงามนะคะ ของสถานที่แห่งนี้นะคะ และข้ามฝั่งมานะคะ
คงจะดูพระพิฆเนศฝั่งนู้นมากกว่า
ตรงลานจอดรถนะ ก็จะมีวิหารหลวงพ่อโตนะคะ ที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะคะ และพระสังฆจายและพระไกจิหลายองค์ด้วยนะคะ